เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ รุ่นนี้จะจัดสร้างเป็น ที่ระลึก สร้างพิพิธภัณฑ์นะครับกรมหลวงชุมพรณฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ 20 เมษายน 2537 นะครับด้านหลังจะเป็น รูปสมอเรือแบบนี้นะครับ นี่ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแล้วก็ลงทรายขัดเงานะครับ เรามาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเป็นแบบนี้นะครับ เป็นศิลปะนูนต่ำนะครับ น่าจะเป็นกองกระสาบนะครับแกะบล็อกในลักษณะนี้นะครับ นี่เครื่องราชนะครับ คมชัดนะครับสวยงามนะครับ ตัวอักษรนะครับ คมชัดเป็นแท่งเลยนะครับ นี่พื้นเหรียญด้านหน้าจะเป็นขัดเงานะครับมีความเงาแววนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ นี่เหรียญนี้เก็บรักษามาไม่ค่อยดีนะครับเลยมีรอย ขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ขอบเหรียญนะครับเป็นฉากชัดเจนนะครับ นี่ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นศิลปะนูนต่ำนะครับ ตาสมออยู่ใน จักรนะครับผมมีชฎานะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญด้านหลังก็ทำการขัดมันเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นสภาพใช้นะครับก็เลย ทำให้คราบมันแววๆนี่อาจจะหลุดไปทำให้เกิดร่องรอยทำให้เกิดไม่แววได้นะครับ นี่แต่ตัวอักษรนะครับยังมีความคมชัดนะครับ นี่ ด้านข้างเหรียญนะครับ ก็ต้องขอบเหรียญก็ต้องมีความเป็นฉากนะครับคมชัดนะครับ นี่ ขนาดเหรียญก็ประมาณเหรียญ10 บาทนะครับ รุ่นนี้จะไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนขอบข้างนะครับขอบข้างเป็นขอบข้างกระบอกนะครับรุ่นนี้ นี่ เรียบไปเลยนะครับไม่มีรอย ปั๊มเหมือนเหรียญทั่วไปที่เคย เห็นนะครับ นี่ เป็นขอบกระบอกนะครับ ค่อนข้างจะเรียบนะครับ นี่ เป็นเนื้อเงินนะครับ ราคาเล่นหาถ้าเกิดสวยๆก็ต้องมีหลักพันต้นๆนะครับผม นี่ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ไม่มีราคากลางหรือว่าราคาตายตัวใดๆนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพร มาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะทำหามารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ